สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ทำคลิปวิดีโอสั้นๆ มาให้คุณลูกค้าได้ชมกันนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ทำพระทรงเครื่องนะครับ ซึ่งผมได้รับออเดอร์มาจากลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ให้จัดทำในงบประมาณที่จำกัดนั่นเองนะครับ และขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ผมกำลังจะประสานลายนะครับ ก็คือเชื่อมลวดเงินให้ติดกับแผ่นโครงสร้างที่เราได้วาดและก็ออกแบบไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีความชำนาญก็จะทำให้ลวดไหม้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งอันเลยทีเดียว หลังจากที่เราประสานงานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการตัดแต่งตามโครงสร้างนะครับ แล้วก็เอาชิ้นงานนั้นมาประกอบที่องค์พระนะครับ ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเราควรที่จะเติมแต่งตรงไหนเพิ่มเข้าไปให้สมบูรณ์และก็สวยงามตามแบบที่เราตั้งใจไว้นั่นเองนะครับ ตาดานและนี่ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ถอดชิ้นงานเพื่อมาทำความสะอาดและขจัดคราบเขม่าไฟสีดำๆออกไปนะครับ ด้วยการไปต้มและก็ขัด เป่าไดร์ให้แห้งนิดนึง และขั้นตอนต่อมาเราก็นำชิ้นงานมาฝังอัญมณีนะครับ อัญมณีชุดนี้เราใช้โมลานั่นเองนะครับ สื่อไปถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับ และด้านสุขภาพนั่นเองครับผม และตอนนี้นะครับ พระทรงเครื่องของเราก็เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว สวยสง่างดงามมากๆเลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะทรงเครื่องพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ฤดูฝนหรือหนาว ท่านสามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านกรุเงินสุโขทัยเงินทองลายโบราณ สามารถให้เราดูแลแล้วก็ออกแบบในการทรงเครื่องพระให้กับคุณลูกค้าได้นะครับ และคุณลูกค้าสามารถกำหนดราคาให้เราได้ด้วยนะครับ เราจะออกแบบตามราคาที่ท่านกำหนดไว้ครับ สวัสดีครับ